วันแม่ภาคหนึ่ง เฮ้ยวันนี้เวลาอะไรกันเนี่ย ฮะเดะนี่มันแปดโมงแล้วนี่ โอ๊ยทำไมฉันตื่นสายขนาดนี้ล่ะเนี่ย ที่โรงเรียน พอเก็บกระเป๋าได้แล้ว ว่าแต่วันนี้วันอะไรนะ จ๊ะเอ๋โอ้ยตกใจหมดเลย นี่นายไม่รู้จริงๆดิว่าวันนี้วันแม่นะ พาน้องสาวไปซื้อของขวัญให้แม่ไหมล่ะ เราไปซื้อดอกกุหลาบไหมล่ะ คุณพี่ เออ น่าจะได้ล่ะ น่าจะถ้าเงินพอนะ โรงเรียนงานแม่ตอนตีสามอ่าแม่นี่ดอกกุหลาบนะ ขอบคุณมากจ้ะลูก เฮ้ย กดกัน ฉันจำทันได้นะว่าแม่ฉันจะมาตอนตีห้าไม่ใช่เหรอ แต่วันนี้เวลาอะไรเนี่ย เออ น่ามันตีสามไม่ใช่เหรอ เสียงมือถือเราไม่ใช่เหรอ แม่โทรมางั้นเหรอ เออแม่เราโทรมาแล้วคนนี้คือใครกันล่ะ จบภาคหนึ่ง ภาคสอง วงเล็บกูขี้เกียจทำแต่เราก็จะทำ อาจจะนานหน่อยนะ